ส่ง Delica กลับบ้าน แต่เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา มาให้ผมแต่งอีกแล้ว สวัสดีครับ น้อยบางนาครับ
อ้าวถอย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  ขยับได้แล้วนะครับ ถอยถอยถอยจะเข้าบ้านแล้วนะครับ วันนี้ ได้เข้าบ้านแล้วครับ หลังจากจอดนอกบ้านมาเป็นเวลานานนาน
ครับ เป็นรถขับสองนะ วางเครื่องถอยหลังมาสี่นิ้วจากตัวขับสี่ ตำแหน่งต่างๆเพี้ยนหมดเลยนะครับ ควรที่จะอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็ถอยมาอยู่ตรงนี้ อันนี้เราพยายามเดินหน้าที่สุดแล้วนะ ช่องนี้ก็เหลือนิดเดียวนะครับ ใบนู้นก็แปลงเหมือนกันนะครับ ต้องแปลงหมดเลย มีสองใบนะครับ Delica โฟร์ wheel ค่าแรงไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพราะอยู่บนลิฟต์มาสามวันแล้ว ทีละดวงสองดวง ทำกันไป ไฟบอกตำแหน่ง โฟร์ wheel ส่งเดลิก้ากลับบ้าน แต่เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็มา มาให้ผมแต่งอีกแล้ว จะไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ หยุดหลายวัน เอาไปเทสเลย ผมวิ่งหลายรอบแล้ว ค่อนข้างโอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย
สวัสดีท้ายคลิปครับ มุมเดิม เอาแสงมาช่วยวุ้งวิงวุ้งวิงหน่อยเพราะว่า <laughs> ไม่ได้ตัดผมเลยเดือนกว่าแล้วนะฮะ Delica นะฮะ พี่ไก่ พี่ไก่ คุณไก่ น้องไก่นะครับ เป็นได้ทุกอย่าง เอาไปเที่ยว หัวหินกลับมาเรียบร้อย ผมก็ทักถามตลอดว่าเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็บอกว่าขับสนุกมากนะ แล้วก็ จะมีแค่อาการหึ่งๆของ เพลากลางท่อนหลังที่มันสั้นแล้วก็ชันนะครับ สั้นแล้วก็ชันนะฮะ เพราะอะไร เพราะว่า ย้อนกลับไปดูนะฮะ เครื่องวางถอยหลังมาเกือบสี่นิ้วนะครับ ทำให้เพลาท้ายเนี่ยสั้นลง สี่นิ้ว แล้วก็ชันมากขึ้นนะครับ แนะนำให้มาทำแปดทิศก็จะดีขึ้นอีกนิดเดียว ถามว่าหายไหม ไม่หาย นอกจากจะไปอัพเครื่องเดินหน้านะครับ อันนั้นก็เรื่องใหญ่น่าดูนะครับ แต่ทรงสวยถูกใจ ผมยังถูกใจเลย <laughs> คนรักรถแบบนี้ก็จะ หลงไหลแล้วก็รัก ชอบในสิ่งเดียวกันนะครับ เดี๋ยวก็มาให้ผมทำเรื่อยๆแหละ เพราะนี่ก็สั่งแพหน้าคอมพิวเตอร์ โฟร์ wheel ของตัว ที่นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ สั่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับนะสั่งต่อจากผมครับ เพราะว่าผมสั่งมาก่อนแล้วนะ แล้วคนสั่งก่อนหน้าผมคือ จะเหิมนะฮะพี่ชัยองศาเองนะ พี่ชัยซื้อมาเสร็จผมซื้อต่อ ผมยังไม่มีรถเลยนะ ผมซื้อกองเก็บไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ พี่ไก่ คุณไก่หรือน้องไก่ก็ซื้อตามนะ ยังไม่มีรถทั้งคู่ครับ แต่พี่ชัยมีรถแล้ว <laughs> เทรนมันมาต้องซื้อเก็บไว้ก่อนนะครับ เพราะราคาไปแน่นอนนะฮะ สายนี้ต้องมีครับ ถ้ามีไม่ไหวก็ค่อยว่ากันนะ เก็บไว้ก่อนนะ เก็บไว้ก่อน <laughs> นี่กองอยู่บ้านผมสองชุดนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ คลิปนี้ไม่ได้ยาวอะไรมากมาย เพราะว่าเป็นมหากาพย์นะครับ ทำกันปีกว่าเลยทีเดียวนะฮะ ยาวนานมากกว่ารถของพี่ไพฑูรย์อีกนะ ไพฑูรย์พี่ไพฑูรย์ขอโทษพี่ไพฑูรย์ก็คือแลนซีรีส์ที่ทำทำแป๊บเดียวทำไม่เยอะหรอก แต่ว่าเราเวลาคิด คิดวิเคราะห์แยกแยะนะ <laughs> กว่าจะทำได้ คันนี้ยิ่งกว่าอีกนะ คันนี้ยิ่งกว่าคิดวิเคราะห์แยกแยะอีกนะ คันนี้น่าจะให้ปริญญาเอกผมได้นะ <laughs> ยากมาก ยากจริงๆนะครับ คือถ้าเป็นรถตัวเองนะ ผมตัดขายเศษเหล็กไปแล้วนะ อันนี้เป็นรถของ พี่ไก่ คุณไก่ น้องไก่นะ ก็ทำให้นะฮะ บ๊ายบาย คลิปต่อไปมีอะไรนะฮะ รถแปลกๆ หรือแม้แต่ รถในสต็อกนะฮะ รีโวทำแหนมนุ่ม ดีแม็กทำแหนมนุ่ม ติดตามชมนะครับ บ๊ายบาย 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 ชอบกดไลค์ ให้กดแชร์ กด subscribe กดติดตามนะครับ ผมมีรายได้ตรงนี้นิดเดียวนะฮะ แต่ หวังเพียงแต่ว่าบางคลิปเนี่ย ที่มันมีความรู้อะที่ผมแบบเก็ตคิดขึ้นมาได้ คนดูเป็นแสนแสนวิวเลย กราบขอบพระคุณนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เราเนาะ เราจะได้มี กำลังใจในการคิดในการทำต่อไป ส่วนคลิปที่ดูแล้วสนุกสนานก็ดูไปฮะ ไม่ซีเรียส <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีครับ